1 นาทีกับกปถ.
รถยนต์ที่ผ่านการดัดแปลงด้วยการโหลดเตี้ยนั้น มีโอกาสส่งผลให้ระบบบังคับเลี้ยวผิดปกติ อีกทั้งยังส่งผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัย เนื่องจากว่ามีระยะและขอบเขตในการมองเห็นเส้นทางที่จำกัด ขณะที่การปรับแต่งรถด้วยการยกสูง จะส่งผลต่อการทรงตัวขณะขับรถ โดยเฉพาะการเข้าโค้ง และหากต้องขับรถด้วยความเร็วสูง จะส่งผลให้ยางจะไม่ยึดเกาะถนน เท่ากับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดรถพลิกคว่ำหรือหลุดโค้งได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ล้อแม็กกับยาง หากไม่สมดุลกับรถ อาจเสี่ยงต่อการเกิดยางระเบิดได้ เมื่อขับบนถนนที่มีสภาพขรุขระ และหากขอบกระทะล้อเป็นแบบบางเกินไป อาจส่งผลให้ยางเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดยางระเบิดได้เช่นกัน ลดเสี่ยงเลี่ยงภัย ร่วมสร้างวินัย รักษากฎจราจร
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม